โอเคครับเรามาเดินทางกันต่อนะครับ เราจะพาไปชมเขื่อนขออภัย มอเตอร์เวย์สาย 6 ให้จบนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขับรถออกจากจุดชมวิวนะครับ รู้สึกว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับเพราะเป็น วันเสาร์นะครับ เขาบอกห้ามเลี้ยวขวาเราจะเลี้ยวได้ไหมเนาะ เราต้องทำตามกฎครับไม่ต้องเลี้ยว เข้าให้เข้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไปทางตรงนู่นแล้วก็ออกมา แล้วค่อยออกไปนะครับ โอเค คนเดียว ระมัดระวังนะคนเดินเยอะ โอเคครับ แล้วก็เดินทางกันต่อเลยครับ โอเคครับจะสังเกตเห็นว่าทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็น เขายายเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วครับน้ำถือว่ายังเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ 9:30 นนะครับของวันที่ 29 ตุลาคม 2565 นะครับ เวลา 9:30 น เราต้องไปถึงขอนแก่นโอ้โหน้ำยังเยอะอยู่นะครับตรงนี้ ถือว่าน้ำเยอะนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใด มาถึงลำตะคอง หลังเที่ยงไม่มีด่านแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครมาถึงก่อนเที่ยงอย่างผมเนี่ยมีด่านแน่นอน เขาก็จะตรวจพวกรถป้ายแดงรถบรรทุก รถขนของที่ผิดกฎหมายนะครับ อย่างเช่นขนของสูงเกินไป ยื่นออกมาจากตัวรถอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเราทำถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวนะครับไม่โดนเรียกแน่นอนแต่ว่าถ้าใคร ขับความเร็วเกินไปแล้วก็ วิ่งขวาตลอดนะมีสิทธิ์โดนแน่นะครับโอเค ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดนะครับนี่ฮะทางเลี้ยวซ้ายตรงนี้ฮะที่รถ อีซูซุออกมาเนี่ยครับนะฮะที่ออกมาเนี่ยนั่นแหละทางไปเขื่อนลำตะคองนะครับแต่เราไปหลายรอบแล้วเราไม่ไปนะครับ ข้างซ้ายก็คือ สถานทัณฑสถานหญิงนครราชสีมาแล้วก็ เรือนจำคลองไผ่นะครับ จุดสิ้นสุด มอเตอร์เวย์สาย6ตรงไปนะครับ ก็จะไปลงที่ บายพาส เลี่ยงเมืองนครราชสีมานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ ขอจบ EP เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราพาชมเขื่อน ลำตะคองแล้วก็ ถนนมอเตอร์เวย์สาย6เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม